สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะโปรบีนะคะ มีเคสอะไรดีๆมาแนะนำบ้างคะ
เคสเกี่ยวกับเรื่องไตเป็นผู้หญิงนะคะอายุ
ค่ะ
35
โอ้ยังไม่เยอะเลยค่ะ
ใช่พอรู้เนี่ยคือไตเสื่อมระยะ 4 ใกล้ระยะ 5 แล้วด้วย
อืม
เผอิญเป็น 3 คนพี่น้องนะคะที่มาหาบีเขาก็เล่าย้อนให้ฟังว่าเริ่มต้นจากน้องเนี่ยตาแดงเป็นตาอักเสบ
อ๋
อืม
แล้วก็เรื้อรังไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปหาหมอก็ตอนนั้นก็ยาหยอดอะไรธรรมดาไม่มีอะไรก็ไม่หายอ่ะมันเรื้อรังแปลกมากเลยก็เลยกลับไปหาหมออีกหมอก็เฉลียวใจว่าเอ๊ะเป็นอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็วัดความดันปรากฏว่าความดันสูง
อ อืม ค่ะ อ๋อ
อืม
ความดันสูงเนี่ยอันตรายเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องดูแลเรื่องความดันก่อน
อืม
นะแล้วก็เลยส่งให้ตรวจเลือดผลออกมาว่าค่าไตตอนนั้นเหลือ10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว eGFR คือ
อุ้ย
งงกันทั้งบ้านตกใจ
อืม
เพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนไม่มีใครเป็นในครอบครัวเขาเป็นคนแรก
อืม
แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าเป็นความดันมาก่อนด้วยไปหาหมอแค่ว่าตาอักเสบอารามที่เขานะคะตกใจช็อกเนี่ยนะคะแล้วเผอิญว่าเขาเนี่ย เหมือนมีหมอที่ศรัทธาโดยที่ไม่ได้เป็นแผนปัจจุบันนะแล้วปรากฏว่า ท่านเนี้ยแนะนำให้กิน ท็อปฮิตมากสำหรับคนที่เป็นโรคไต
อืม
น้ำข้าวไข่ขาว
โอ้
โอ้ย
อืม
มื้อละ2ฟองนั่นคือ6ถูกไหม
หก
3มื้อนี่6แล้วนะแล้วมีไข่ต้มต่างหากด้วย
อุ้ย
อ๋อ
เขาบอกว่าเดือนแบบวันหนึ่งเนี่ยเกือบ10กินมา1เดือนจนจะครบจนครบเดือนเนี่ยนะน้องคันไปหมดเลยแล้วคราวนี้เนี่ยใน3คนนั้นก็มีคนหนึ่งเนี่ยที่จะคอยจะเสิร์ชว่าเอ้ยจะให้กินอะไรดีหรือควรจะทำอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยมาเจอโปรบีค่ะคราวนี้บีก็
อ๋อ
โอเคคือบีก็ยังไม่ได้รู้ประวัติเหล่านี้มาก่อน
อ๋อ
บีก็แค่รู้ว่าโอเคเขาไตเสื่อมแล้วต้องการตัวช่วย
ค่ะ
นะบีก็ได้แต่แนะนำว่าโอเคของเรามี umi มีฮาร์ทนะ
ค่ะอืม
แล้วแต่คุณเนี่ยต้องคุมอาหารด้วยบีบอกว่าเรื่องอาหารเนี่ยให้ซีเรียสมากๆนะเพราะว่าตอนนั้นนะบีถามว่าค่า
อืม
BUN เท่าไหร่ค่า creatinine เท่าไหร่เขาก็บอกว่า BUN เขาตอนนั้นน่ะ80
อืม
creatinine เนี่ย4กว่า
โอ
ใช่ไหมบีก็บอกอู้ค่าของเสียสูงมากกินอะไรกันมาเนี่ยแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้บอกบีนะว่าเขากินอะไร
้
บีก็บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนเมนูแล้วไอ้ที่คุณทานมาเนี่ยแปลว่าผิดเขาก็เชื่อเขาก็เอา umi ฮาร์ทไปทานแล้วก็ปรับอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้คือระยะ4นี้โปรบีแนะนำให้ทานเป็น
บีก็ให้ทาน umi 2ฮาร์ท1บีบอกว่าถ้า you มีงบนะ you ทาน umi เพิ่มได้เป็น3 อะไรอย่างนี้อันนี้คือเป็นสูตรของเราเหมือนกันเพราะว่าเราเนี่ยจะดูผลว่าอาหารที่เขาทานและนะคะ
เป็นสามได้ ค่ะ
umi กับฮาร์ทที่เขาทานเนี่ยมันได้ผลดีหรือไม่เนี่ยภายใน2 อาทิตย์เนี่ยเราจะให้เขาไปตรวจเลือดแล้ว
อืม อืม
ปรากฏว่า2อาทิตย์ไปตรวจ แย่กว่าเดิมอีกค่ะ
อ๋อ
บีเนี่ยกลุ้มใจเลยตอนนั้น ค่าของเสียเพิ่มไป93 BUN แล้วค่าครีเอตินีนก็เป็น4แก่ๆแล้ว
อื ม
ตอนนั้นเนี่ยเขาร้องไห้เลยนะเขาบอกว่าพี่บีทำไมของพี่บีกินแล้วค่านี่ยังไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบีบอกเดี๋ยวหยุดหยุดนี่เพิ่ง2
โอ้
อาทิตย์เองนะคะบีไม่รู้ว่าคุณทานอะไรกันมามันอาจจะเป็นผลต่อเนื่อง แล้วการที่คุณหยุดทานไอ้นั้นไปเนี่ยบีไม่รู้ว่าผลกระทบมันจะยาวนานแค่ไหน
ค่ะ
แต่บีมั่นใจของบี
อ่า
แล้ว เรื่องอาหารเมนูเนี่ยที่แนะนำเนี่ยจาก นักโภชนาการ
อ่า
ของโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นบีก็มั่นใจว่าอาหารที่บีแนะนำเนี่ยถูกต้องแน่นอนเพียงแต่ว่าคุณต้องตามอันเนี้ยของบีไปต่อเนื่องสู้ไหมบอกสู้พี่บีระหว่างทางนะพี่บีไอตัวนี้กินแล้วมันทำให้ความดันลงหรือเปล่าลงเยอะไหมแต่ก็ดีนะหมอลดยาความดันให้แล้วก็เริ่มเป็นผลดีนะเขาก็บ่นว่าน้องอะน้ำหนักลดบีบอกอุ้ยลดบ้างก็ได้นะคะผอมๆลงหน่อยมันก็ไตก็จะดีกินมื้อนึงให้มันน้อยลงอะไรเงี้ยเขาบอกหรือเป็นเพราะว่าอาหารเนี่ยอาจจะถูกแล้วแต่ปริมาณไม่ถูก
อ่า อ๋อ
คือถูกทางและแต่ปริมาณยังทานเยอะไปคือสัดส่วนเนี่ยมันต้องน้อยลงด้วยนึกออกไหมคะอันนั้นได้กี่ช้อนอันนี้ได้กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องคอยดูนะคะเขามาหาบีเมื่อตอนกลางเดือนเมษานะ
เยอะไป อ๋อ อืม โอ้
แล้วนี่เนี่ยเดือนนี่วันที่1พฤษภา
อ่า
ก็ประมาณ2อาทิตย์ใช่ไหม
2 อาทิตย์
ค่า BUN
อืม94อันนี้รอบแรกที่ขึ้นไป
94.1 creatinine 4.5
creatinine 4.54
ใช่เสร็จแล้วคราวนี้เขาก็ทา
GFR เหลือ 11
นเคร่งครัดไปเรื่อยๆทานเจลไปด้วยแล้วก็คุมอาหารไปด้วย นี่คือปลายเดือนพฤษภามันลงมาเหลือ 61.9 แล้วจาก 90 เมื่อกี้ BUN
โอ้ ลงเกือบ30
ใช่แปลว่าคุมมาถูกทางแล้วแต่ผ่านไปเท่าไหร่เกือบ2
อื ม
เดือนเดือนกว่าเดือนกว่าเดือนกว่าเพราะว่านี่คือปลายพฤษภาใช่ไหมคะปลายพฤษภาเนี่ย
เดือนกว่า
BUN 61.9 creatinine 4.92 แต่
อื ม
creatinine ก็ยังสูงเนาะ
แต่ GFR โดยรวมก็จะลดลง
แล้วก็ eGFR มีแค่ 10 เหลือ
10 อืม
10 แล้ว
อืม
จนกระทั่งไปตรวจ
มิถุนาหายไปทั้งเดือนเลย
ใช่ไป
ไปโผล่มาอีกทีต้นเดือน7
ต้นเดือน 7
สุดยอดมากเลยอะ ค่า BUN เหลือเท่าไหร่คะ
13.9
หุยแล้ว
ค่าครีเอตินีนเหลือ 2.66
จุดหกหก เยอะมากนี่เป็นเหลือไตระยะ3เลยอะ โอ
eGFR นะคะ eGFR นะจากที่ลงไป
้ 10
10.66 ใช่ไหมขึ้นมา 22.42 สรุปก็คือว่าไอ้น้ำข้าวไอ้ไข่ขาวอะไรของเขาเนี่ยที่เขาทานมาเนี่ยนะอย่างแน่นเอียดแล้วผลกระทบเนี่ยนะถึงแม้ว่าเขาหยุดแล้วเนี่ยผลกระทบอีก2
42
เดือนคิดดู แต่ในที่สุดเนี่ยเขาเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนทันเนี่ยแล้วก็เชื่อมั่นว่าเจลของเราเนี่ยช่วยได้จริงๆเพราะว่ากินไปไม่นานเนี่ยหมอก็ลดยาลดความดันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องป่วยเขาบอกว่าแปลกมากเลยนะขนาดว่า
อืม
ค่าต่างๆเขาเหลือน้อยขนาดนี้นะแต่น้องเขายังมีแรง
อ๋อ
คือเดินไปไหนมาไหนทำอะไรเป็นปกติ
อืม
ตัวไม่บวม
ตัวไม่บวม
ตัวไม่บวมปัสสาวะได้ มีแรงทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ไม่เหมือนคนไตเสื่อมระยะสุดท้าย
ไม่เหมือนคนไตเสื่อมระยะสุดท้ายก็แหละฝากหลาย
ใช่
ๆ ท่านนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าทานไปแล้ว 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยอยากจะให้ดูเรื่องผลลัพธ์ภายนอกด้วยในเรื่องของการเดินเหินการใช้ชีวิต ตรงนี้เจลก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช
วันนี้ก็ขอบคุณโปรบีมาก
่
ๆ ค่ะ